สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมมา อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ block diagram นะครับซึ่ง block diagram เนี่ยก็จะมีใน 2 ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น block diagram เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยซึ่งดูแล้วค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับหลายท่านก็คงจะดูแล้วคงจะเปิดผ่านทันทีเลยแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆในหนังสือเล่มนี้จริงๆเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ block diagram นะครับ อันนี้ถ้าใครที่สามารถจะเข้าใจในส่วนของ block diagram นะครับว่าเขามีชุดมีภาคการทำงานแบ่งส่วนยังไงมีลำดับขั้นตอนการทำงานยังไงเนี่ย เราก็จะซ่อมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัว block diagram เนี่ยผมเขียนออกมาใน2หน้านะครับใน2หน้าอันนี้คือภาพรวมนะครับแล้วก็แบ่งย่อยลงไปในรายละเอียดเจาะลึกลงไปนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาศึกษาทำความเข้าใจกันในส่วนนี้นะครับก็จะพูดรวมๆไปนะครับ เจ้าตัว block diagram นี่ถ้าในหนังสือนี่จะเห็นอยู่ใน2ส่วนนะครับก็คือบทที่4กับบทที่3นะครับบทที่3จะเป็นหลักการทำงาน บทที่4ก็จะเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมก็จะลงมือซ่อมแล้วนะครับซึ่งก่อนที่จะตรวจซ่อมนี่ผมก็มาเน้นย้ำในส่วนของ block diagram อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือ block diagram คร่าวๆนะครับคร่าวๆเป็นภาพรวมของระบบนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ มีไฟ line AC เข้ามานะครับในส่วนนี้นะในส่วนนี้ก็จะเป็นชุดไฟ300นะครับ แล้วก็ผมก็เขียนแยกลงมาว่าส่วนนี้ก็จะเป็นชุดในชุดของ Soft Start นะครับก็เขียนให้เป็นสัญลักษณ์ว่า ไฟ 220 โวลต์เนี่ยที่ไหลเข้ามาเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเนี่ย เขาก็จะไหลลงมาที่วงจร Soft Start ก่อนนะครับซึ่งเจ้าตัว Soft Start เนี่ยก็จะเป็นรีเลย์นะครับ ซึ่งรีเลย์เนี่ยยังทำงานไม่ได้นะครับถ้าดูในลักษณะนี้รีเลย์ยังทำงานไม่ได้ แต่ว่าจะต้องมีไฟส่วนหนึ่งเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับไหลข้ามตัวต้านทานตัวนี้มาก็คือ RX เจ้าตัว RX เนี่ยก็คือจะเป็น R soft start ครับอาจจะเป็น degaussing หรือว่าเป็นตัวต้านทานก็ได้นะครับซึ่งถ้าเราดูจากตัวจริงเนี่ยก็จะมีชุดนี้อันนี้คือชุดบอร์ด300นะครับ เนี่ยบอร์ด300ก็มีรีเลย์ตัวนี้นะครับ เจ้าไฟ 220 โวลต์ก็วิ่งเข้ามาที่ line แล้วก็ neutral ชุดนี้ line ก็ neutral นะครับแต่รีเลย์ยังทำงานไม่ได้ ถ้ารีเลย์ทำงานไม่ได้เขาก็วิ่งผ่านตัวต้านทานก็คือ RX ตัวหนึ่งอย่างในหนังสือตัวนี้เป็น RX นะครับ ก็จะเป็น degaussing ตัวนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าตัว NTC หรือว่า PCT นะครับแล้วแต่บางตัวก็จะเป็นตัวเขียวบางตัวก็เป็นตัวดำนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสีดำก็คือ NTC นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น PCT นะครับก็จะเป็นตัวสีเขียวแต่ว่าอันนี้เขาใช้ degaussing แทนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตามหลักการตรงนี้ไฟเนี่ยไฟ 220 โวลต์เนี่ยวิ่งเข้ามาเนี่ยยังผ่านรีเลย์ไม่ได้ครับก็ยังไม่เต็มนักก็จะมีแค่แรงดันบางส่วนกระแสบางส่วนแรงดันบางส่วนนะครับวิ่งเข้าไปที่ชุด ไดโอด bridge นะครับก็คือชุดนี้นะครับชุดไดโอด bridge ชุดนี้จากนั้นเนี่ยไดโอด bridge ก็จะ bridge ไฟออกไปนะครับเรียงกระแสอยู่ที่ประมาณสัก300กว่าโวลต์นะครับ 200-300 โวลต์อาจจะไม่เต็มมากนะครับ ส่งเข้าชุด switching ต่อไปนะครับ switching คือชุดไหนคราวนี้ชุด switching ก็จะเป็นแผงบนนะครับเนี่ยอย่างแผงบนที่ผมเอาตัวอย่างมานะ Switching เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ ก็จะแบ่งออกไปหลายแบบด้วยนะครับ เป็นแบบ Self Oscillating ตัวนี้เป็น Self Oscillating นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ในบอร์ดนี้บอร์ดนี้ก็เหมือนกัน บอร์ดนี้ก็เป็น Self Oscillating นะครับ จะดูสวยกว่า แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น IC สำเร็จรูป อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น MOSFET อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น Self Oscillating นะครับ ซึ่งจะไม่มี IC นะ ซึ่งจะไม่มี IC มา ก็จะมีกล่าวที่ผ่านๆมาจะมีกล่าวในหนังสืออยู่นะครับ อ่ะคราวนี้พอเขาได้ไฟ 24 เสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ย เขาก็จะแบ่งเขาก็จะส่งไปเลี้ยงอะไรบ้าง อาจจะเลี้ยงพัดลมครับ เลี้ยงพัดลมไฟ 24 โวลต์นะ แล้วก็ส่งไปเลี้ยงที่หน้าจอ ซึ่งหน้าจอเนี่ยอาจจะใช้ไฟ 12 โวลต์ ไฟ 5 โวลต์ ก็แล้วแต่เขาจะใช้นะครับ แล้วก็ส่งหลักๆเลยส่ง 12 โวลต์ แล้วก็ 24 โวลต์มาที่เจ้าตัวแผงตั้งนะครับ เจ้าตัวแผงตั้งนี่ก็ด้านในนะครับเนี่ยแผงตั้งลักษณะนี้นะ แผงตั้งก็มีหลายแบบนะครับ หลายแบบนะ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะประมาณนี้นะครับ แผงตั้งนี่ข้างในเนี่ยถ้าเป็นแผงตั้งลักษณะนี้จะใช้ไฟ 12 โวลต์กับ 24 โวลต์เลี้ยงในวงจรของเขานะครับ แต่ถ้าเป็นชุดแผงตั้งที่เป็น single board นะครับ เป็น single board นะ อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะมีไม่มีแผงตั้ง ตรงนี้ถามว่าจะใช้ไฟเท่าไหร่บ้าง ก็จะใช้ไฟ 24 โวลต์เหมือนกัน 24 โวลต์จะส่งไปเลี้ยงรีเลย์ครับ แต่ชุดนี้ไม่มีรีเลย์นะ แล้วก็ส่งไปเลี้ยงพัดลมนะครับ แล้วก็ 15 โวลต์ครับ 15 โวลต์จะส่งมาเลี้ยง IC ชุดนี้นะครับ ซึ่งบอร์ด 2 บอร์ดเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันในส่วนของไฟเลี้ยง เจ้าตัวแผงตั้งที่เราเห็นตั้งลักษณะนี้ อันนี้คือบอร์ดแยกเนี่ย ส่วนมากจะใช้ไฟ 24 นะครับ ใช้ไฟ 24 แล้วก็ regulate ลงมาให้เหลือ 12 โวลต์ แล้วก็ 24 โวลต์ ใช้ไฟ 2 ชุดนะครับ แต่ตัวนี้จะใช้ไฟ 15 ครับ แล้วก็ 24 จะเอาไฟ 15 เลี้ยง IC นะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ใช้ไฟบวก 15 กับลบ 15 อันนั้นจะเป็นตระกูลของ UC ผมไม่ได้มีตัวอย่างนะ ก็โดยประมาณนี้ แต่ว่าใน block diagram เนี่ยก็เขียนให้พอเข้าใจในสังเขปว่าเขาจ่ายไฟ 24 นะ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นหลักการคร่าวๆนะครับ จากนั้นเจ้าตัวแผงตั้งเนี่ยถ้าได้รับไฟเลี้ยงแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะส่งผลิตสัญญาณออกมาครับ มาที่ชุด gate drive นะ gate drive นี่ก็อาจจะเป็น gate drive แบบนี้นะครับ IF แบบนี้ หรือว่าเป็น ตัวนี้ IF หายไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีนะอ่ะตัวนี้ IF ก็เหลือแค่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Single Board Single Board ก็เปลี่ยนจาก IF มาเป็น IC นะครับ IC 4688 หรือว่าแล้วแต่เบอร์อื่นที่เขาจะใช้ เขาก็เอาไอ 4 ตัวที่อยู่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยจับยัดเข้าไปใน IC เท่านั้นเอง แต่หลักการทำงานหลักการตรวจเช็คเหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้พอสัญญาณพันส่งมาเรียบร้อยที่วงจรไดแล้วนะครับ วงจรไดตรงนี้นะ จากนั้นเขาจะส่งสัญญาณพันตรงนี้นะครับ ไอ้2,000หรือ 4,000 ตัวนี้ส่งไปที่หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง gate drive นะ ก็ตามสายนี้เลยเนี่ยหม้อแปลง gate drive ครับวิ่งมานี่เป็นชุดหม้อแปลง gate drive ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะขับสัญญาณออกไป 3 ชุด 4 ชุดก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น single board ก็หม้อแปลง gate drive ก็อยู่ตรงนี้หลักการเหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะวงจรก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปเท่านั้นเองก็ส่งเข้าที่ IGBT แต่ตัวนี้ก็จะเป็น MOSFET นะครับ พอส่งเสร็จได้เรียบร้อยเท่าไหร่เนี่ยก็ส่งไปที่หม้อแปลงแผงกลางซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้มีตัวอย่างนะ จากหม้อแปลงแผงกลางเสร็จเนี่ยเขาก็จะส่งไปที่หน้าเครื่องครับก็ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะป้อนกลับมานะครับป้อนกลับมาโดยผ่านอะไรบ้างนะครับชุดวงจรป้อนกลับเนี่ยก็จะมีหลายหลายชุดนะครับอันนี้เป็นชุดหม้อแปลง300ต่อ1นะครับเนี่ยหม้อแปลง300ต่อ1นะ แล้วก็ชุดนี้เหมือนกันชุดนี้ก็เป็นหม้อแปลง300ต่อ1นะครับ ลักษณะนี้ก็หม้อแปลง300ต่อ1วิ่งเข้ามาที่บอร์ดนี้นะครับวิ่งเข้ามาที่บอร์ด ก็จะมีป้อนกลับอยู่2ทางนะครับป้อนกลับในทางที่1ก็คือจากหลังบอร์ดจากตรงนี้เข้ามานะครับถ้า MOSFET ถ้า IGBT ด้านนี้ระเบิดตุ้มตรงนี้หม้อแปลงตรงนี้ก็รับรู้แรงดันแล้วส่งให้แผงตัวนี้หยุดการทำงานแล้วก็ป้อนกลับที่2ก็คือจากหน้าเครื่องครับจากหน้าเครื่องคือจากขั้วบวกขั้วลบที่ขั้วเชื่อมหน้าเครื่องกลับมาให้แผงตั้งตรงนี้นะครับมีการป้อนกลับ2ทางก็ตามนี้นะครับอันนี้ป้อนกลับทางที่1อันนี้ป้อนกลับทางที่2ประมาณนี้นะครับส่งมาที่แผงตั้ง นะครับ ถ้าตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยป้อนกลับ หม้อแปลงตัวนี้นะครับอันนี้ถ้าตัวนี้ระเบิดอะไรด้านนี้ระเบิดหม้อแปลงตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณป้อนกลับมาที่ op amp ตัวนี้นะครับแล้วก็สั่งให้ IC ตัวนี้หยุดทำงาน แล้วก็ป้อนกลับหน้าเครื่องเนี่ยหน้าเครื่องจากเจ้าตัว R shunt ตรงนี้นะครับจาก ขั้วเชื่อมขั้วบวกขั้วลบด้านนี้นะครับก็ป้อนกลับมาด้านนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็จะวนการทำงานกันอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ block diagram ในส่วนที่จะค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะครับ คราวนี้ผมก็เลยจัดทำเป็น block diagram หน้าที่2ขึ้นมานะครับในส่วนที่2ตรงนี้นะ ก็เหมือนกันแต่ว่าเขียนลักษณะ ให้ดูง่ายขึ้นนะครับก็จะมีชุดแรกก็คือ block diagram ชุดแรกก็คือชุดไฟ300ครับชุดนี้ก็จะรับไฟ220โวลต์เข้ามาผมก็ตัดในบางส่วนออกไปนะครับ220โวลต์ AC นะ วิ่งเข้ามาก็มีวงจร soft start มีอะไรต่างๆอันนี้ก็คือชุดไฟ300อันนี้ส่วนมากก็จะอ้างอิงจากบอร์ดแยกนะครับเนี่ยก็คือบอร์ด300นะ คราวนี้บอร์ด300ทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ส่งไฟ300มาให้ชุด switching ชุด switching ทำหน้าที่อะไรบ้าง ก็ส่งไฟบวก24โวลต์ลบ20โวลต์บวก15โวลต์ลบ15โวลต์แล้วก็5โวลต์ครับอันนี้ผมเขียนคลุมไว้นะครับ จากนั้นก็ส่งกลับมาครับส่งกลับมาเพื่อเปิดให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานก็คือวงจร soft start แต่ไม่ได้เขียนในส่วนของพัดลมนะครับอันนี้ไม่ได้ เขียนในส่วนพัดลม จากนั้นไอ้เจ้าตัว switching หลักเนี่ยก็จะเป็นไฟ main หลักนะครับไฟหลักเลี้ยงชุด PWM บ้างนะครับชุดแผงตั้งนะ แล้วก็ส่งมาเลี้ยงชุดไหนบ้างชุด gate drive แล้วก็ชุดไฟ300ครับพูดยาวไปหน่อยชุดไฟ300เนี่ย เขาส่งไปไหนเขาทางที่1ครับเขาส่งมาที่ชุด switching หลักทางที่2ครับเขาส่งมาที่ชุดขยายกำลัง ตรงนี้นะครับชุดขยายกำลัง เพราะฉะนั้นเวลาที่ชุดไฟ300เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเครื่องไม่ทำงานเนี่ยเปิดแล้วเงียบเนี่ยเราต้องมาดูว่า ตัวที่1หรือว่าตัวที่2ด้านนี้ช็อตส่วนมากจะเป็นตัว MOSFET ด้านนี้ช็อตชุดขยายกำลังนะครับเนี่ยดูตามนี้นะ ชุดไฟ300จะมาที่สาย connector ตัวนี้นะครับไอ้จุดนี้นะสายสีดำสีแดงเนี่ย300จะวิ่งมาด้านนี้1ข้างแล้วก็วิ่งมาที่ภาคจ่ายไฟข้างหนึ่งนะครับวิ่งมาชุดนี้แหละแล้วก็วิ่งมาชุดนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดการทำงานของชุดใดชุดหนึ่งหรือตัดออกให้หมดเวลาที่เกิดปัญหาคือเครื่องไม่ทำงานนะครับเราต้องเช็คให้ได้ว่าชุดนี้เสียหรือว่าชุดนี้เสียโดยปกติส่วนมากชุดนี้จะเสียนะครับชุดภาคจ่ายไฟตรงนี้จะเสีย แล้วไฟ300เขาหายไปไหนไฟ300ถ้าเกิดมีอะไรช็อตด้านนี้นะครับช็อต300นะช็อตปั๊บนี่ไอตัวนี้จะร้อนครับไอตัวนี้จะร้อนตัว NCT PCT นี่จะร้อนครับร้อนเสร็จเขาก็ตัดวงจรเขาก็ตัดไฟ220โวลต์ออกครับตัดออกไปเลยหรือไม่นะครับเจ้า NTC เนี่ยก็จะตัดวงจรครับ NTC สีดำๆเนี่ยเขาทำหน้าที่มาถ้าตัดวงจรคือจะระเบิดออกเลยนะครับระเบิดให้แตกไปเลยนะครับก็ตัดวงจรไปแต่ถ้าเจ้า degaussing เนี่ยถ้าร้อนก็คือตัดวงจรออกก็เย็นก็ทำงานได้ใหม่นะครับประมาณนี้นะ อ่ะ ก็เราได้ไฟ300แล้วนะครับก็ไฟ24ก็มาเรียบร้อยจากนั้นครับเขาก็จะส่งไฟมาเลี้ยงที่ชุด gate drive ตรงนี้ผมเขียนเป็นบวก VDC ไว้ ตรงนี้ก็จะมี24โวลต์ครับแล้วก็มี15โวลต์บวก15โวลต์แล้วแต่บอร์ดนะครับก็เลยเขียนเป็นบวก VDC ไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น IC SG เนี่ยเขาจะมีไฟ15โวลต์กับ24โวลต์แล้วแต่เขาถ้าเป็น UC ก็อาจจะใช้ไฟ15โวลต์ครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้ครอบคลุมตรงนี้นะครับอันนี้คือ block diagram นะครับ แล้วคราวนี้เขาเลี้ยงอะไรบ้างก็จะมี IC 4688 แล้วก็มี IRF นะครับสองส่วนที่ทำหน้าที่เป็น gate drive นะ ก็จะมีตระกูล SG นะครับ SG 3525นะครับ3525แล้วก็ UC 3 3846N นะครับประมาณนี้นะถ้า2เบอร์ตัวนี้นะครับ เขาจะใช้แบบไหนเราก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าหลักการให้เราท่องจำนะครับให้เราทำความเข้าใจ block diagram การทำงานของส่วนนี้นะครับเมื่อชุด gate drive นะครับได้รับไฟเลี้ยงแล้วก็ได้รับสัญญาณ PWM นะครับที่ส่งมาจากตรงนี้สายหม้อแปลงเส้นนี้นะครับชุด gate drive นะก็คือชุดนี้แหละชุดหม้อแปลง gate drive ชุดนี้ครับเนี่ยชุดนี้นะ เขาก็จะทำที่ขับสัญญาณครับสับสัญญาณขับอะไรขับไปเลี้ยง MOSFET เนี่ยชุด converter ครับเนี่ยภาคนี้นะภาคขยายกำลังหรือว่าภาค converter ที่ประกอบไปด้วย MOSFET หรือว่า IGBT นะครับ เขาก็จะทำการ switching ไฟ แรงดันไฟก็ประมาณสักผมไม่เคยวัดนะ น่าจะอยู่ประมาณสัก150โวลต์โดยประมาณนี้นะครับไฟ300โวลต์เข้าก็จะออกสักครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นแรงดันความถี่สูงครับไม่ให้นะครับไม่แนะนำนะห้ามไปเลยนะครับห้ามเอามิเตอร์มาวัดตรงนี้ไม่ต้องไปวัดนะครับใช้หลอดไฟเล็กๆนะครับหลอด220โวลต์วัดได้เลยนะครับ เนี่ยหลอดอย่างนี้นะหลอดไส้แบบนี้นะครับ220โวลต์5วัตต์10วัตต์นะครับหลอดนี้ 10-20 บาท แต่มิเตอร์ผมตัวแทบจะเป็นหมื่นนะตัวนี้วัดเสร็จแล้วเนี่ยความถี่มันสูงครับมันปรับไม่ทันบางทีมิเตอร์พังช็อตไปนะครับอันนี้หลอดนี้ไม่กี่บาทนะเพราะฉะนั้นเช็คตามที่ผมพาทำในคลิปจะสะดวกกว่าในจุดนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ชุดไฟตรงนี้นะครับก็ผ่านชุดวงจร converter ไปอันนี้จะเรียกว่าเป็นวงจร converter ก็ได้หรือวงจรภาคขยายกำลังก็ได้หรือชุด power ก็ได้หรือชุด switching เอาแล้วแต่เราจะเรียกกันผมก็เลยเรียกว่าชุดขยายกำลัง นะครับก็จะเป็น MOSFET เป็น IGBT ก็ขับสัญญาณออกมาขับออกมาผ่าน C แดงๆ เจ้า 475 นะครับ 475 200 475 250 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับส่งไฟไปที่ชุด output ครับชุด output ก็จะมีหม้อแปลงความถี่สูงนะครับแล้วก็มีไดโอดนะครับ power diode นะ จากนั้นก็ส่งออกไปที่หน้าตู้เชื่อมนะครับเราก็เชื่อมทำการเชื่อมไป แล้วเขาก็จะรายงานกลับมานะครับจริงๆรายงานกลับมาจากขั้วนี้นะครับจากขั้วนี้จาก R shunt มานะ ผมก็บอกว่าจะมีชุดป้อนกลับเนี่ยชุดป้อนกลับจะมี2ชุดนะครับนี่คือชุดที่1นี่คือชุดที่2เหมือนกันเหมือนหลักการเดียวกันนะครับชุดที่1ก็คือมาจากชุดหลังเนี่ยชุด power MOSFET ผ่านหม้อแปลง300ต่อ1นะครับ เนี่ยผ่านหม้อแปลง300ต่อ1มา แล้วก็ชุดมาจาก R shunt ตรวจสอบความแรงความเบาต่างๆสุดท้ายก็ยิงเข้ามาที่แผงตั้งเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างก็จะวนรอบวนลูปกันอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนเข้าใจนะครับเข้าใจใน block diagram 1เข้าใจก่อนนะครับ เข้าใจใน block diagram ว่าในกระดาษเป็นอย่างนี้2นะครับ2เข้าใจว่าแต่ละบล็อกเขาอยู่ตรงไหนเราก็จะซ่อมได้ง่ายขึ้น อันนี้จะดูง่ายแต่ในส่วนนี้ครับจะดูยาก ในส่วนนี้จะดูยากแต่หลักการทั้งหมดก็อยู่รวมกันครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ7บล็อกนะครับอยู่ในนี้ก็7บล็อกเราแยกให้ได้7บล็อกครับจากนั้นดูหลักการทำงานของแต่ละบล็อกว่า บล็อกนี้ไฟ24ไม่ออกมีไฟ300ไหมถ้ามีไฟ300เราก็ซ่อมเฉพาะชุด24แล้วคราวนี้ไฟ300ไม่มีไฟ24ก็ต้องหายนะครับ เมื่อไฟ24หายไฟ300ไม่มีแล้วเกิดจากอะไรไฟ300แยกไปไหนบ้างแยก มาชุด switching แยกมาชุด power เราก็ไล่ตัดไปทีละชุดพอทุกอย่างทำงานได้มีไฟออกหน้าเครื่อง มีไฟออกหน้าเครื่องก็แสดงว่าชุดนี้ทำงานชุดนี้ทำงานแต่เชื่อมได้อ่อน เชื่อมได้อ่อนมากเชื่อมกระแสเบามากหรือเชื่อมแรงมากก็ต้องมาดูชุดป้อนกลับก็จะไล่ไปประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเปิดหน้าเครื่องปกติไฟหน้าเครื่องออกปกติแต่เชื่อมไม่ได้ไม่มีไฟตรงนี้ออกก็ต้องกลับมาดูที่แผงตั้งแผงตั้งมีข้อกำหนดว่าต้องมีไฟเลี้ยง แล้วก็ส่งมาที่ชุดไดก็จะวนกลับไปแบบกลับมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนะครับที่เป็นแกนหลักในหนังสือนี้เลยก็คือเจ้าตัว block diagram อาจจะต้องทำความเข้าใจหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับก็เอา block diagram แต่ละตัวนี่มาแปลผลนะครับ เอามา map กันนะว่า ของจริงเนี่ยเขาอยู่ในตรงไหนนะครับ ของจริงเขาอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ไล่ตาม block diagram ขั้นตอนการซ่อมจะซ่อมตั้งแต่ขั้นที่ 1 จนถึงขั้นที่ 7 นะครับ ย้อนกลับไปกลับมาประมาณนี้ โดยส่วนมากที่ผมซ่อมเนี่ยอาการไหนก็ตามนะครับ ผมก็จะเช็คตั้งแต่อาการที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 มาตั้งแต่ Block 1 2 3 4 5 มาครับ จะเป็น step step มา ถ้าเราชำนาญเราคล่องแล้วเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นชุดที่ 1ทำงานไหมชุดที่ 2ทำงานไหม แต่ทำงานจริงครับมันจะคำตอบมันจะตอบโต๊ะในหัวเราเลยนะครับคำตอบจะตอบพุ่งปึ้งขึ้นมาเลยว่าเอา1 2 3 4 ครบเรียบร้อยเรามาดูชุดสุดท้ายชุดที่ 7 กันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีหลักในการซ่อมชุดนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟ 300 โวลต์ป้อนนะครับเราก็ป้อนชุดไฟ 24 มาให้ชุดนี้ทำงานก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เนื้อหาก็จะอยู่ในเล่มทั้งหมดนะครับ ก็โอเคครับในสำหรับในคลิปนี้ผมก็มาเสริมในส่วนของเนื้อหาในส่วนนี้นะครับ ถ้า ไม่เข้าใจยังไงนะครับ เพิ่มเติมยังไงก็ลองศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ